บักไผ่ วิชาขี้ตั๋วที่หลวงพ่อสอนให้มึง มึงอย่าไปใช้ในทางที่ผิด ให้มึงเอาไปใช้ประโยชน์ให้คนรอบข้าง บ่แม่นเอาไปตั๋วคนอื่น จำไว้เด้อบักไผ่ คำที่หลวงพ่อบอก
เฒ่าเฒ่าเดี๋ยวเฒ่าฟังข่อยก่อนใจเย็นเฒ่าอย่าเพิ่งอ้อเฒ่าฟังข่อยนี้ฟังข่อยก่อนนี่อ้อเฒ่า
โอ้ยเฒ่า เล่นบักกระเดื่องงับซ้ำนี่ เจ้าก็เล่นบ่เป็นเนาะ มันยามขี้ตั๋วนะ เจ้าคือตั๋วเก่งแท้
โอ้ยเฒ่าข่อยนี่เฮ็ดสุดความสามารถแล้วเดะแต่ข่อยน่ะเฮ็ดบ่ได้อีหลี
เฮ้ยมาสูนคักแท้เด้ บ่ได้สิแตกแดกโพนอีหยังดอก ปล่อยให้มันแห้งมันเหี่ยวอยู่นี่ละ
โอ้ยหน้าหนาวอีหยังนี่คือร้อนแท้ไคแน่แต่มื้อนี้มีลม ไปทุ่งนาคือสินอนเว้นแสบ เอ้าไอ้เสี่ยง เจ้าสิไปไสสิไปนาบ่
ข่อยน่ะสิมื้อหน้าแม่เสี่ยว แล้วเจ้าล่ะสิไปไสสิมื้อหน้าคือกันบ่
แม่นข่อยว่าข่อยสิเมือนาไปเอาน้ำให้งัวแล้วก็ไปนอนเว้นอยู่นาพู้นล่ะมื้อนี้ลมมันเย็นดี
ว้าย เจ้านี่ก็ขี้คร้านคือกันเนาะแม่เสี่ยว จั่งว่าจารย์อามนี่เลี้ยงเจ้าสบาย
อืมผัวข่อยนะเลาดี งานหนงงานหนักน่ะเลาบ่ให้ข่อยเฮ็ดดอก คันซั้นข่อยไปก่อนเด้อพ่อเสี่ยว เออเดี๋ยวพ่อเสี่ยวเสี่ยง
อิหยังล่ะแม่เสี่ยว
ข่อยได้ยินซะบ้านซุเมืองเพิ่นว่ามาว่า เจ้านี่มีวิชาตั๋วเก่งแม่นบ่
วิชาตั๋วเก่ง วิชา วิชาตั๋วเก่งหยังล่ะแม่เสี่ยว เจ้าน่ะอย่าไปเชื่อชาวบ้านเขาหลาย ชาวบ้านเขางมงาย
โอ้เจ้านี่ก็เจียมเนื้อเจียมตัวอีหลีเนาะพ่อเสี่ยวเสี่ยงข่อยได้ยินว่าเจ้าน่ะไปเรียนวิชาตั๋วเก่งกับหลวงพ่อปองแปงอยู่กับเลาตั้งสิบปีพู้นบ่แม่นบ่
ก็แม่นอยู่ แต่อ้ายน่ะไปบวชเรียนซื่อซื่อบ่มีวิซงวิชาหยังดอก
โอ้พ่อเสี่ยง แนวนี้ตั่วเขาเอิ้นว่าคนเก่งที่บ่อวดโอ้ เอาจั่งซี้ซะ เจ้าลองตั๋วข่อยเบิ่งข่อยอยากถูกตั๋ว ตั้งแต่เกิดมานี่ในชีวิตนี่ข่อยยังบ่เคยถูกตั๋วเลย
เฮ้ย แม่นอีหลีบ่แม่เสี่ยวปิมตั้งแต่เจ้าเกิดมานี่เจ้าบ่เคยถืกตั๋วเลยติ ข่อยนี่ คือสิตั๋วเจ้าบ่ได้ดอกข่อยบ่ได้เก่งปานนั้น เออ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 
จะเป็นอีหยังพ่อเสี่ยวหมดกัดตีนเจ้าบ่
แม่แม่เสี่ยวบ่ดิ้นบ่ลิ้นเออเออ
หมดลิ้น
เออเออเออ
อ๋อเจ้าตั๋วข่อยแม่นบ่ ว่าหมดลิ้นทั้งที่แถวนี่มีแต่มดแดง
โอ้ยบ่ข่อยบ่ได้ตั๋วเจ้าเบิ่งนี่นี่ดำคือลืออยู่นี่หมดนี่โอ้
เฮ้ย เฮ้ยหมดลิ้นอีหลีตัวนี้พ่อเสี่ยว เฮ้ย ข่อยก็นึกว่าเจ้าตั๋วข่อย ข่อยอยากถูกตั๋ว
โอ้ คนบ้าหยังวะแปลกคนจึงมาอยากให้คนตั๋วโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อู้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอือ อู้ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเสาเอียงมาหนักตายแท้ เฮ้ย แบกเมื่อบานได้บ่ละมื้อนี้
เอ้าเฒ่ากระถางเสาสองต้นนี่เจ้าก็ยังยกบ่แล้วอยู่บ่
โอ้ย มันเสาบักหนักนึงเนาะเฒ่าให้ข้อยยกผู้เดียวหลังข้อยก็บ่ดี
อ่ะอ่ะ ยกบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง มันเที่ยงแล้วเด้ปะขึ้นไปกินข้าว
เที่ยงแล้วสมบ่เฒ่านี่ เฮ้ยก็บ่ทันหิวแหม ข้อยอยากเวียด กินบักส้มบักเสียวไปจั่งซั้นนะ
อีกแล้วบ่ กินบักส้ม เจ้าน่ะก็กินแต่บักส้ม ไม่นี่ก็ท้องเสีย
เอาเอาบ่กินแล้วก็ได้ซั้น ก็ซั้นไปกินข้าว ข้อยสิได้กินแล้วก็ฟ้าวแล้วมาเอาเสาสองต้นนี้ขึ้นรถอีต๊อกให้ได้
อ่ะข้าสั่นก็ไปติล่ะเฒ่า นี่ของกินข่อยเอามาบักหลายหนึ่ง ขึ้นไปกินเทิงเถียงพุ่นปะ
ไปซั้น ว้าย หนักโพดหนักโพด ลมดีเถอะเว้ยผิวไว้ขออภัย เออเออเฒ่าเฒ่าเฒ่าเดี๋ยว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 ข้อยลืมเอาน้ำให้งัวกินแม่
ห่วยเป็นหยังเจ้าคือบ่น้ำให้มันกินเฒ่า มันเที่ยงเลยนี่มันร้อนตายแล้วบ่
เอ้าก็ยังว่าข้อยลืม ก็สั่นจะขึ้นไปเถียงก่อนไป แล้วข่อยเอาน้ำไปให้งัวกินก่อน ข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งเฒ่า เฮ้ยอย่าฝ่าโมโห
เฒ่าก็ลืมนะลืมล้าง
เฮ้ย เบี้ยวแม่มันเด้อ อ้าวอ้าวบักดอน มึงไปลงน้ำนั่นตกน้ำแน่บักห่าเนี่ย โว้ย มักเล่นน้ำเถอะนะมึงอ่ะเดี๋ยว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 
โอ้ ถ้ามื้อหน้านี่ดีกูมีเลยบ่นี่นี่ต้องมองผ่าน พากล้วยยังไงนี่ เอ้า จานอามตัวนั้น ไม่นำงัวบ่
อีดอน เฮ้ยตกน้ำซะเนาะ มึงดื้อเด้อมึงดื้อเด้อจับมึงปั่นพูดได้เนี่ย บ้า อืม
จะน้ำ มาให้น้ำงัวตี หมู่เขาน่ะไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยเจ้าบ่ไปเฮ็ดนำหมู่เขาตี
โอ้ยจานเสี่ยง บ่แม่นผู้ใดคู่มือเนี่ยเขาว่าไปเฮ็ดดอกงานกรุงเทพกรุงไทยนั่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ย ได้เงินล้านเงินแสน
โธ่ ความคิดเจ้านี่เขาทาเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้เงินล้านเงินแสน
ฮะ แล้วมึงมาแต่ไสอะไรเนี่ยมึงสิมาหน้ามึงซั่นบ่ ดินสมก็น่าจักบาทสมแขววะ อืม บักนาวมันเปรี้ยวถึงใจอีอะ
เออจานอามนี่มันสิกะสิค่ำแล้วเด้เจ้าบ่งัวเข้าคอกบ่
โว้ย งัวกูน่ะ มาแต่ว่าเขาก็ออกดอก ว่ากูมันอินดี้ มันอินเตอร์ พุ่นยามแลง ไม่อยู่วัดพุ่น กูไปเอาน้ำมันอยู่วัดก็ได้ดอก
โว้ย งัวเจ้านี่บ่คือบ้านคือเมืองเขาเนาะไปนอนวัด แล้วเจ้าน่ะกินหยังน่ะคือเป็นตาแซ่บแท้
มึงอยากนำสมบัติเสียง
อุ้ยก็อยากแล้วเนาะคือเป็นตาแซ่บแท้เอามากินนำเบิ่งแหน่
โว้ยบ่ได้แล้วเสี่ยง เมียกูมันมากินบักส้มกูช่วยเมียกู หุ่น กับมึงอยากน่ะสวนบักนาวน่ะมึงก็ไปกินเองติล่ะ
โอ้ยคือแพงแท้อาจารย์อามค่าบักส้มบักแซวซื่อๆแพงน้ำหมูน้ำพวกนะเจ้า
บ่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 ได้ดอก กูสิไว้เมียกูกิน มึงสิเมื่อให้เมื่อหน้าบ่แม่นบ่ไปซะแม่
หืมจานอาม ค่าลาบักส้มซื่อๆมาแพงนำกู หืมเดี๋ยวมึงเจออิทธิฤทธิ์กู อิทธิฤทธิ์บักเสี่ยงเมียง
มึงเว้านำไผบักเสี่ยง มึงเว้าผู้เดียวซั่นบ่
บ่ กูเว้ากูเว้ากับกุมารน้อยกู
เฮ้ย โธ่ มึงเลี้ยงกุมารซะบ่ เออเออเออ กูได้ยินอยู่ ว่ามึงนั่นไปอยู่กับหลวงพ่อป๋องแปงมา เรียนวิชาอาคมมาก็หลายปี กูได้ยินว่ามึงน่ะ มีวิชาตั๋วเก่ง ตั๋วผู้ใดผู้ใดก็เชื่อ แม่นอยู่บ่เสี่ยง
บ่แม่นดอกจานอาม กูนะไปบวชเรียนมาซื่อๆไทบงไทบ้านนะเขาก็ซ่าไปสั่นล่ะ กูน่ะบ่มีทรงวิชาหยังดอก
มึงก็ถ่อมตนแต่เสี่ยง เอาแบบนี้บ่ละเสี่ยง ถ้ามึงใส่วิชาขี่ตั๋วตั๋วให้กูขึ้นกกไม้ได้ กูจะให้บักสมมึงไปกิน มึงอยากบักสมบ่แม่นบ่
จานอาม มึงนี่ก็หาโจทย์ยากแม่กูเนาะ แสงกูตั๋วมึงขึ้นกกไม้ กูก็สิตั๋วมึงบ่ได้ดอก เออ แต่ว่า ให้กูตั๋วมึงลงมาจากกกไม้นี่ กูคิดว่ากูตั๋วได้อยู่เด้
โอ้ เสี่ยง มึงคือมั่นใจแท้วะ <laughs> กูก็ว่ากูสลาดผู้หนึ่งคือกันล่ะวะ แต่ถ้ามึงตั๋วกูลงมาบ่ได้ <laughs> มึงเสียเมียให้กูได้อะบ่
เฮ้ย โอ้ จานอามสิเอาจังสั่นเลยบ่ ได้ ถ้ากูตั๋วมึงได้นะ มึงนะก็ต้องเสียเมีย ให้กูคือกันเด้
เออ ลูกเสียงถ้ามึงมั่นใจปานนั้น ก็เอาตามที่ตกลง <laughs> มึงอ่ะอย่าลืมคำบอกเจ้าของก็แล้วกัน <laughs> ตั๋วกูลงให้ได้นะมึง
อืม เล่นกับไผบ่เล่นมาเล่นกับบักเสี่ยง
เอาเสียง กูขึ้นมาแล้ว มึงตั๋วกูลงกี่ล่ะ
โอ้ยจานอาม ขึ้นซ้ำนั่นน่ะมันบ่พอดอก ต้องขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกข่อยจังสิตั๋วได้ขึ้นไปอีก
เฮ้ย เอ้า มาฆ่านี่ ยังสูงบ่พออีกดิ เออเออเดี๋ยวกูจะขึ้นไปอีก
โอ้ยจานอามขึ้นซ้ำนั่นมันทันพอดอกขึ้นไปอีกพูดขึ้นไปอีกไปใหม่พูด
เฮ้ย โอ้ยเสียง นี่ก็สูงเลยเด้อนี่ มึงยังให้กูขึ้นไปอีกอยู่บ่ กูย่านความสูง
โอ้ย มันบ่พอดอกยอดใหม่พูดเออพูดละพูด
สูงกว่านี้บ่ไพ่ โอ้ย กูกลัวความสูงมันก็เลยกูสิบินสูงแท้ เอา เอาเอาสัน เออเอา
โอ้
เอาบักเสียง มึงหัวหาที่แตกยัง
โอ้ยจานอามนี่เจ้าพระท่านหูโตอีกบ่ก็เจ้าน่ะ บอกข่อยที่แรกว่าให้ตัวเจ้าอ่ะขึ้นเทิงกกไม้ตอนนี้น่ะเจ้าก็ขึ้นต้นกกไม้แล้ว โอ้ยจกจกโอ้ยจะเป็นตัวแต่เนาะเจ้าเสียเมียข่อยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วกู เสียหัวบักเสียงแล้วบัดนี้ โอ้ยขึ้นมาสูงแค่แล้วกูบัดนี้ เสียง เสียง มึงซอยกูลงเนี่ย มึงซอยกูลงเนี่ย
โอ้ย
กูลงบ่ได้กูกลัวความสูง
อืมอืมอืมคือมันแบบได้อืมจาน ขึ้นไปเองได้ก็ลงมาเองสิ โอ้ย
ไอ้อามเลาเฮ็ดหยังของเลาวะ ถ้ากินข้าวก็บ่ไปกินจักเทื่อ เฮ้ย เท้า จะขึ้นไปเห็นหยังเทิงกกหมากนั่น
เฮ้ย โอ้ยเท้า กูถือบักเสียงกูถือบักเสียงมันตัวขึ้นมา เฮ้ยเท้าเท้าเท้า อย่ามาอย่ามาหนีไปหนีไป เมื่อเขียนเลยเลย ไปตอนนี้เลยเท้า
เฮ้ย เอ้า เป็นหยังล่ะเท้าก็ให้ข่อยเมื่อ
เอาจานอามเจ้าคือเป็นจังซี่เจ้าคือขี่สอแท้เนาะลูกผู้ชายน่ะบอกก็เดาคำไหนคำนั้นเด้
เฮ้ย เท้า หนีไปหนีไป หนีจากบักเสียงเท้า โอ้แม่มึงเอ้ยขึ้นมาบักสูงก็ลงบ่ได้บ่นี่
เมเซียวข่อยกับจานอามนะตกลงกันไว้ว่าถ้าข่อยนะตั๋วจานอามใดจานอามนะสิเสียเมียให้ข่อยแต่ถ้าข่อยนะตั๋วจานอามบ่ได้ข่อยก็ต้องเสียเมียให้จานอาม
อีหลีบ่ไอ้เสี่ยง เจ้าสองคน ตกลงกันไว้แนวนั้นอีหลีบ่ เท้าอีหลีบ่เจ้าสองคนนี่ตกลงกันไว้แนวนี้อีหลีบ่
แม่นแม่นเท้า ขอตกลงกันไว้แนวไหนอีหลี เพราะว่า โอ้ยสูงแต่แต่ว่าตอนนี้ ขอยถือว่าโมฆะละเท้าขอยถือว่าโมฆะเจ้าจะไปเฮ็ดเจ้าเจ้าจะไปเฮ็ดจังซั่นกับมันได้เท้า
โอ้ยบ่ได้ดอกเท้า เจ้านี่หัดเป็นคนบ่มีสัจจะตั้งแต่ยามใด ข่อยนั้นบ่อยากให้เจ้าเป็นคนบ่มีสัจจะ ขสันก็ตามตกลงน่ะล่ะไอ้เสี่ยง
แม่เสี่ยวข่อยนะอยู่กับหลวงพ่อมาโดนข่อยนะ เล่นบักกะเดืองงับบ่เป็นเด้ ตั้งแต่ข่อยนะแต่งงานมานี่ข่อยก็บ่เคยเล่นบักกะเดืองงับจักเทื่อ
เฮ้ย อีหลีบ่พ่อเสี่ยว เออบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวข่อยน่ะสอนให้
เฮ้ยเท้าเท้าอย่า เท้าเจ้าเจ้าอย่าแบบนั้นนะเท้า เสียงเสียงมึงเฮ็ดหยังเมียกูได้เสียงเสียงอย่าเสียงอย่าจังสันเสียง
โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ยป้าเจ้า เจ้าไปเรียนเล่นหมากกระเดื่องงับมาแตาไสเจ้าคือเล่นเก่งแท้
ข่อยนะก็เบิ่งมาแต่อินเทอร์เน็ตนั่นแหละเฒ่าถ้าซั่นข่อยมื้อหน้าก่อนเด้อข่อยสิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวก่อน ฮู้ฮู้
ป้าดผัวข่อย ซุมื้อนี้จักเล่นอินเตอร์นอกอินเทอร์เน็ตนำเนาะ
โอ้ใจเย็นๆก่อน เรื่องมันผ่านมาแล้วไก่มาแล้วกันไป
หยุดได้เท่า เสพผ่านจังได บักเสียง มันเห็นเฮาสองคนมาเยอะ
เอ้า ก็เจ้าน่ะไปตกลงกับเขาไว้ ถ้าเจ้าบ่เฮ็ดน่ะ เจ้าบ่มีสัจจะได้เฒ่า
เออ ข่อยยอมเป็นคนบ่มีสัจจะ แต่ว่ามื้อนี่ ข่อยต้องได้แก้แค้นมันก่อน
เจ้าสิไปแก้แค้นมาจั่งใดไอ้เสี่ยงนั่น เมื่อวานนี่เจ้าลืมแล้วบ่เจ้าเพิ่งถูกตั๋วมาได้เฒ่าเจ้ายังบ่เข็ดอีกบ่
แต่แผนนี่ ข่อยขึ้นมาเบิดคืน รับรองว่า บักเสี่ยงมันหูบ่ทันเฮาแน่นอน
แผนอิหยังของเจ้าอีกเฒ่า
นี่ไงบั้งตด ข่อยนี่อั้นขี้มาเบิดคืน เพื่อแผนนี้เลย
เฮ้ย เจ้านี่ก็แสบคือกันเนาะ เฒ่า ข้อยว่ากลับป่ะเฒ่า อย่าไปเถาะ
เฮ้ยเจ้าบอกเจ้าน่ะนำมา
เฒ่า
เออนำมาเถอะนะ แม่นผู้ใดล่ะนี่ อันเจ้าเห็นบักเสี่ยงบ่
เฮ้ย เฮ้ย ผีหลอก
โอ้ยเราบ่แม่นผีหรอกจะมองดีๆคนคนคนนี่นั่น อัน เจ้าเกี่ยวหญ้าอยู่แถวนี่เจ้าเห็นบักเสี่ยงบ่
บักเสี่ยง เจ้าถามหาบักเสี่ยงให้หยัง
เฮ้ย เจ้าเป็นคนเสียงหน่อยสมอ
เออ ข่อยน่ะ เป็นคนเสียงน้อยตั้งแต่เกิด แล้วพวกเจ้าถามหาบักเสี่ยงให้หยัง
โอ้ย บักเสี่ยงนั่นมันเป็นคนบ่ดี มันไปหาตั๋วผู้ตั๋วคน เมื่อวานนี่ก็เพิ่งตั๋วข่อยสองคนไปหมาดๆมื้อนี่ พวกข่อยสิมาแก้แค้นมัน
โอ้ เจ้าก็ถือบักเสี่ยงตัวดูกันบ่ ข่อยนี่แห่งถือตัวดูหน้าข่อยกับมันน่ะอยู่ไกลกัน
เอ้า แม่นสมออาย ข้าสันเฮาสามคนก็หัวอกเดียวกันติสัน
ข้าสัน เอาจังสีบ่ เจ้า มาร่วมแผนการกันนำซุ่มข่อย ตั๋วให้บักเสี่ยง ดมบั้งตด
เฮ้ย คนสลาดคือบักเสี่ยง มันสิดมบังตดให้เฮาอยู่บ่ล่ะ
เมื่อคืนนี่ข่อยอั้นขี้มาเบิดคืน บักเสี่ยงมันบ่ฮู้ดอก ว่านี่คือบั้งตด
เฮ้ย เพื่อนเจ้าอ่ะอยู่ไกลย่างมากกว่าสิฮอดหน้า เจ้าน่ะ คือบ่ลองดมเบิ่งว่าแม่นมันระเหยเบิดแล้วบ่ ถ้าบักเสี่ยงดมเบิ่งแล้วมันบ่ได้กินนี่มันเสียแผนเฮาเด้
เออ แม่นความเราอยู่ได้เฒ่าเฮาย่างมาตั้งบักไกลบ่แม่นมันระเหยบ่ล่ะบ่ เจ้าคือบ่ลองดมเบิ่ง
เออ ข่อยลองดมมึงก็ได้เฒ่า ถ้าเกิดมันบ่เหม็นอีหลีเดี๋ยวมันสิเสียแผนเฮา อุ้ยเจ้า อุ้ยเท้า โอ้ย
เจ้าเป็นหยังเฒ่า
โอ้แน่นะโอ้เท้า โอ้ของพ่อคือจังค่อยคือจังค่อยตีหน้ามือนี่ฮะ
เฒ่าเฒ่าใจเย็นเฒ่าเฒ่าเฒ่า
โอ้
ใจเย็น
โอ้ยจาน้ำเจ้านี่บ่สิมาตั๋วข่อยด้วยบังตด เจ้านี่บ่สิมาสลาดพ่อ <laughs> โอ้
พ่อเซียวเสี่ยง เจ้า เจ้าคือพ่อเซียวเสี่ยงบ่นี่
บักเซียง มึงตั๋วกูตามแล้วตามเล่า โอ้ย ขมคอ มึงกับกู อยู่ร่วมโลกกันบ่ได้ ยังไอ้
ไอ้ จาน้ำสิมาตั๋วข่อยน่ะต้องเว้าตนเจ้าของให้ได้ก่อนว้า
บักเซียงเลยมึงมึง